ตะวันตกฟังไว้ถ้าพร้อมสู้ก็มา ปูตินตอบชัด เหตุผลเดียวที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ ฟันธงยูเครนต้องเจอจุดจบเศร้า เพราะเหล่าพันธมิตร จากกรณีที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียออกมาเปิดเผยในวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคมว่าโลกเผชิญกับทศวรรษที่อันตรายที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 เนื่องจากบรรดาพวกทรงอิทธิพลตะวันตกดิ้นรนพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้ความเป็นเจ้าโลกของสหรัฐและพันธมิตรต้องล่มสลายแม้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้หนึ่งในการกล่าวปราศัยครั้งนี้ยืดยาวที่สุดนับตั้งแต่มีการส่งทหารเข้าไปในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปูตินมีการส่งสัญญาณว่าเขาไม่เสียใจเลยกับสิ่งที่เขาเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษด้านการทหาร และกล่าวหาตะวันตกปลุกปั่นสงครามเล่นเกมนองเลือดสกปรกและเป็นอันตรายหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลไปทั่วโลกประวัติศาสตร์ช่วงเวลาของการครองกิจการต่างๆของโลกของตะวันตกโดยไม่มีใครมาแบ่งแยกกำลังมาถึงจุดจบ ปูตินบอกกับการประชุมวัลไดประจำปีในกรุงมอสโกเรายืนยันอยู่ณชายแดนขอบประวัติศาสตร์เบื้องหน้าอาจเป็นทศวรรษที่อันตรายที่สุดไม่อาจคาดเดาได้และในเวลาเดียวกันก็อาจเป็นทศวรรษที่สำคัญที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง อดีตสายลับ KGB วัย 70 ปีรายนี้ใช้เวลาพบปะกับบรรดาผู้เชี่ยวชาญรัสเซียนานกว่า 1 ชั่วโมง ซึ่งเขาให้คำพูดที่สามารถตีความได้ว่าเป็นการเสียดแทงตะวันตกระหว่างที่เขาพรรณนาถึงความเสื่อมโทรมและเสื่อมถอยของตะวันตกท่ามกลางการผงาดขึ้นมาของบรรดามหาอำนาจเอเชียอย่างเช่นจีนระหว่างการปราศัยนานกว่า 3 ชั่วโมงครึ่งปูตินดูมีท่าทีที่ผ่อนคลายระหว่างที่ถูกถามคำถามต่างๆไม่ว่าจะเป็นความกังวลเกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาต่อกรณีทหารรัสเซียเสียชีวิตในสงครามยูเครน ซึ่งเขาเรียกบางส่วนว่าเป็นสงครามกลางเมืองคำจำกัดความที่ทางเคียฟปฏิเสธผู้คนหลายหมื่นรายเสียชีวิตในสงครามในขณะที่ตะวันตกกำหนดมาตรการคว่ำบาตรครั้งหนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์เล่นงานรัสเซียหนึ่งในชาติผู้จัดหาทรัพยากรธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลกประธานาธิบดีรัสเซียกล่าวโทษตะวันตกสำหรับการโหมกระพือความตึงเครียดทางนิวเคลียร์เร็วๆนี้โดยอ้างคำพูดของลิซ ทรัสนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรที่เคยบอกว่าเธอพร้อมใช้การป้องปรามทางนิวเคลียร์ของลอนดอนหากกรณีสภาพแวดล้อมจำเป็นต้องทำเช่นนั้นปูตินเน้นย้ำคำกล่าวหาที่ว่ายูเครนอาจจุดชนวนระเบิดกัมมันตรังสี คำกล่าวหาที่เคียฟและตะวันตกปฏิเสธว่าเป็นเท็จและปราศจากหลักฐานใดๆ นอกจากนี้ปูตินยังระบุว่าคำพูดชวนเชื่อของทางยูเครนซึ่งอ้างว่ามอสโกปั้นแต่งข้อกล่าวหานี้ขึ้นมาเพื่ออำพรางแผนจุดชนวนระเบิดกัมมันตรังสีของตนเองนั้นไม่เป็นความจริงเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องทำเช่นนั้นปูตินกล่าวพร้อมระบุเครมลินจะตอบโต้หากรู้สึกว่าถูกแบล็กเมลทางนิวเคลียร์โดยตะวันตกการรุกรานยูเครนของรัสเซียโหมกระพือการเผชิญหน้ากับตะวันตกครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตขีปนาวุธคิวบาปี 1962 ในความซับซ้อนของสงครามเย็นช่วงเวลาที่สหภาพโซเวียตและสหรัฐเฉียดใกล้เปิดสงครามนิวเคลียร์กันมากที่สุดเมื่อถูกถามความเป็นไปได้ที่สถานการณ์ในยูเครนจะลุกลามบานปลายสู่ความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ปูตินบอกว่าอันตรายของอาวุธนิวเคลียร์จะยังมีอยู่ตราบใดที่ยังคงมีอาวุธชนิดนี้อย่างไรก็ตามปูตินบอกว่าหลักนิยมทางทหารของรัสเซียคือป้องกันตนเองและเมื่อถูกถามเกี่ยวกับวิกฤตขีปนาวุธคิวบาเขากล่าวว่าไม่ปรารถนาที่จะไปอยู่ในจุดที่นิกิตาครุชชอฟผู้นำสหภาพโซเวียตและจอห์น เอฟ เคนเนดีประธานาธิบดีสหรัฐนำพาโลกไปยืนอยู่บนขอบเหวสงครามนิวเคลียร์ก่อนสถานการณ์ความตึงเครียดคลี่คลายลงไม่มีทางผมไม่สามารถจินตนาการตนเองในบทบาทของครุชชอฟปูตินยกความขัดแย้งในยูเครนว่าเป็นการสู้รบระหว่างตะวันตกกับรัสเซียเพื่อชะตากรรมของประเทศสลาฟตะวันออกใหญ่ที่สุดอันดับ2ซึ่งเขาบอกว่าอย่างไรเสียจุดจบของมันคือเรื่องน่าเศร้าสำหรับยูเครนปูตินยอมรับว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นต่อเนื่องกับรัสเซียในยูเครนแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้และก็ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆในสิ่งที่ตะวันตกอ้างว่าเป็นความสูญเสียมหาศาลอย่างไรก็ตามเขาบอกเพียงว่ามีเพียงรัสเซียเท่านั้นที่สามารถรับประกันบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนและตะวันตกจำเป็นจะต้องพูดคุยกับรัสเซียและมหาอำนาจหลักอื่นๆเกี่ยวกับอนาคตของโลกใบนี้อย่างไรก็ตามนาโต้ออกมายอมรับว่าฝ่ายของตนเองจะไม่ยอมให้รัสเซียชนะสงครามในยูเครนโดยเลขาธิการนาโต้กล่าวว่าเราไม่สามารถปล่อยให้ปูตินชนะได้นอกจากมันจะเป็นหายนะโศกนาฏกรรมสำหรับชาวยูเครนแล้วมันยังทำให้สมาชิกของนาโต้ดูอ่อนแอมากขึ้นด้วยแต่น่าจับตามองว่าที่ผ่านมานาโต้บอกเสมอว่านาโต้ไม่ใช่คู่ขัดแย้งรัสเซียยูเครนจะแพ้หรือชนะไม่น่าเกี่ยวกับนาโต้แต่ถ้อยคำดังกล่าวของเลขาธิการนาโต้ ย่อมบ่งบอกว่านาโต้มีส่วนได้ส่วนเสียในสงครามที่เกิดขึ้น และจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางรัสเซีย เพียงแต่ยังไม่ออกมาสู้โดยตรง เพราะจะเห็นได้ว่าระยะหลัง การทำสงครามของรัสเซียไม่ได้มุ่งเน้นจะทำให้ยูเครนต้องพังทลาย แต่เป็นการลากยาวสงครามเพื่อดึงให้เหล่าชาติพันธมิตรของยูเครนออกมารบแทนแบบซึ่งหน้า ไม่ใช่หนุนหลังให้สงครามยังไม่สิ้นสุด
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้ 100%ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับ มี 2 แบบให้เลือกสรรนะครับ สีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสหวาน สีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้น 1 กล่องครับ ขนาด 500 กรัม ในราคาเพียงแค่ 329 บาท โปรโมชั่นพิเศษครับ ซื้อ 2 กิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันที โทรเลย 021146663 ครับ